สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนในการลงทุนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบ นะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงตลาดร่วงนะทำอะไรกันดีใหม่ๆนะ ก็ที่ผมทำเมื่อวานนะ ก็ไม่มีเวลาทำผมก็อ่าไปโหลดแอปอ่า Step Step App นะ ก็จะเป็นแอป Move to Earn นะ อ่า อันนี้ก็เพิ่งก็เปิดตัวมาได้สักพักแล้ว แต่ตัวแอปเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวได้ประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับ อ่า อันที่สองนะ ก็ต่อมาก็ อ่า อ่า STEPN นั้นโด่งดังจากคู่รองเท้าคู่แล้วประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะ ตอนก็เพิ่งเขาแจก AirDrop ไปนะ อ่า ตอนนี้ก็เหลือประมาณคู่ละประมาณพันนิดๆนะ อ่า ก็ตัวนี้นะ เราบอกก่อนว่าผม ผมไม่มีรองเท้านะ ผมยังไม่ได้ซื้อรองเท้านะ อ่า อืม แต่ว่าเห็นเขามีกิจกรรมแจกรองเท้านะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ อ่า แล้วก็ อ่า อีกอันนึงก็อันนี้เพิ่งได้มา สองสาม วันก่อนใน Facebook กับ Latamove นะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้เมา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 เลื่อน เมาไปกันใหญ่ละ อ่า เมาเลื่อนเองดังนั้น อ่าไปก็ประมาณว่าพาหมาวิ่งนั่นเอง อ่ะ มาทีละตัวแล้วกัน อ่า ตัว ตัว STEPN นะ อ่า ตัว Step App เรียก STEPN ตลอดนะ ก็ราคาเหรียญก็ตัวนี้ก็ราคาร่วงนะ บอกตรงว่าร่วง ร่วงก็ยัง ยังไม่ฟื้นนะ ตัว Step App นี่ราคาก็ อ่า เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม นะ ก็ราคาก็ร่วงลงมานะ ก็มูลค่าก็เหลือแค่เพียง สี่ ล้านนะ อืม แต่ตลาดตอนนี้ก็มีพอสมควรนะ อ่า อันนี้บอกก่อนว่าผม ผมได้ฟรีมานะ ตอน ตอนนั้นผมลงทะเบียนเมื่อปีที่แล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันลงทะเบียนได้อะไรนะ ผมลงทะเบียนก่อนแอปจะเปิดนะ ก็ผม ผมได้รองเท้ามา เดี๋ยวโชว์ให้ดูแล้วกัน อ่ะ แอป แอป อ่ะ ไปดูแอปหน้าตาที่โหลดก่อน เดี๋ยวผมก็ทำแยกย่อยมาแล้วกันนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นของ Android นะ หน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้นะ มีรองเท้า มีถ้าคนเล่นมันจะคล้ายๆกันน่ะนะ อ่ะ มีรองเท้าให้กดสตาร์ทแล้วก็วิ่ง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  อ่ะ เดี๋ยวช่วยอย่างนะ ก็จริงๆก็มีรองเท้าให้ อ่า เราจะมีปุ่มให้กดสตาร์ทแล้วก็กดวิ่ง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  อ่ะ มันขึ้นอยู่กับค่าพลังงานด้วย ถ้าพลังงานมันก็จะแบ่งเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับรองเท้าเดินเนี้ย อย่าง อย่างของ ตัว Step App เนี่ยมันก็จะมีรองเท้าวิ่งรองเท้าเดินเราต้องดูนะอ่ามันใช้กระเหมาะเหมาะกันนะอ่าพูดถึง Step App นะพูดไปแล้วนะ อ่ะ STEPN ก็คล้ายๆกัน แต่ว่า STEPN เนี่ยผมไม่มีรองเท้านะแต่ว่ามันจะมีกิจกรรมแจกรองเท้าอยู่ผมเข้าไปดูนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ว่าเล่นเพราะช่วงนี้ผมก็ มาเดินออกกำลังกายทุกวันนะผมก็เลยมาเล่นอ่ะ STEPN หน้าตาแอป STEPN ก็คล้ายๆกันเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ มี สำหรับคนที่จริงๆมันต้องซื้อรองเท้าก่อนนะอ่ะแล้วก็กด start นะแล้วมันก็จะเป็นวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะมันจะเป็น อ่านี่มันจะเป็นวิ่งได้เท่าไหร่วิ่งสมมุติวิ่งได้ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลก็ได้เหรียญเขาเรียกเหรียญอ่า จี เอส ที นะ จี เอส ที ก็จะเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งของของ STEPN อ่าอย่างอย่าง STEPN ก็จะมีเหรียญตัวนี้ จี เอ็ม ที อ่าจะเป็นเหรียญหลักเมื่อก่อน หลายบาทอ่าประมาณนี้นะ volume เยอะอยู่นะ volume เจ็ดสิบกว่าล้านนะ STEPN นะ แล้วก็ จี เอส ที อ่าก็จะเป็นเหรียญ อีกตัวหนึ่งของเขา ราคาเหรียญก็พอๆกับ Step App นะอ่า คือเอ้ยถึงไหนละอ่าวิ่งวิ่งวิ่งไปมันก็จะนี่ได้รอบได้เหรียญแล้วก็ไปอัปเกรดรองเท้าแล้วก็จะได้รองเท้าสามารถอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีรองเท้าได้นะอ่า แต่ไม่รู้ว่าระบบมีรองเท้าใน STEPN ยังใช้ได้อยู่ไหมเพราะว่าระบบมันก็เพิ่มมานะผมก็ บอกตรงผมก็ไม่เคยเล่นนะ <laughs> แต่ก็อธิบายไม่ถูกนะอ่า อ่ะและอีกตัวหนึ่งก็ อีกตัวหนึ่งก็เหรียญ LOOTaDOG นะ LOOTaDOG ก็จะเป็นแอปวิ่งผมไม่มั่นใจว่าคนไทยหรือว่าเห็นกลุ่มกลุ่มมาโหลดนะตัวนี้มีอันนี้ด้วยนะอะไรวะ เลข refer ของผมเลข refer ของผมเป็นอะไรดูกันอ่ะอันนี้เป็นโค้ดของ อ่า LOOTaDOG นะอันนี้ก็จะเป็นของผมเป็นสองแปดแปดสามศูนย์สามหนึ่งหนึ่งนะจะเขียนไว้ละกันนะใครสนใจก็ได้แต่ว่าคนโหลดแอปนี้ประมาณพันคนนะไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะอ่า อ่า ก็ได้รับรางวัลก็แอปใหม่อยู่นะอ่ะไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะก็ถือว่าเราออกกำลังกายแล้วกันนะเราไม่ต้องไปซื้ออะไรเราก็สายฟรีไปก่อน อ่าก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาพาไปให้ดูนะ พาไปให้ดูสำหรับเล่นอ่า เล่น STEPN กับ LOOTaDOG นะวันนี้ผมก็จะเปิดอ่าตัวของอันนี้อีกอันนึงนะ อ่าอืม เออ เมื่อวานวิ่ง Step App วันนี้ก็จะวิ่ง STEPN แต่ไม่มีรองเท้านะก็จะไปวิ่งเอารองเท้าฟรีว่าจะได้เขาหรือเปล่าเพราะราคารองเท้าตอนนี้ต่ำสุดก็อยู่ประมาณพันหนึ่งนะ ของ STEPN นะอ่ะ เดี๋ยวไปดูผลงานเมื่อวานนะ อ่ะเมื่อวานเนี่ยไอเครื่องของผมอันนี้มันก็จะมีอ่า Step App แล้วก็ LOOTaDOG นะอ่าเมื่อวานนะ อ่าเมื่อวานผมก็อ่ะก็กดเข้าไปอันนี้เข้ามาในแอป STEPN นะเอ้ย Step App เรียกผิดทุกที Step App ก็จะเป็นรองเท้าเหลืองๆนี้เข้าไปมันก็จะไป ปุ่มกด Start แล้วก็กดเริ่มเนี่ยมันก็จะเป็น อ่ารองเท้าคู่นี้มันจะเป็นแบบกึ่งกึ่งวิ่งกึ่งเดินนะเพราะว่ามันจะทำความเร็วตั้งแต่ หนึ่ง กิโลเมตร จนถึงเนี่ยเออแล้วส่วนใหญ่ผมก็เดินเนี่ยแหละ <laughs> ผมไม่ได้วิ่งนะมันก็จะอยู่ประมาณสาม เศษๆนะอ่าเพราะผมเดินนะ อ่าผมก็เดินตืดๆอันนี้ก็จะเป็นเวลานะแล้วก็เปิด จี พี เอส ด้วยอ่า อ่าเมื่อวานสิ้นสุดเนี่ยผมได้ อยู่ สามจุดห้าหก อ่า เค ซี เอ แอล นะอ่าตัวนี้นะ ได้เท่านี้เนี่ย นี่ก็เป็นแผนที่ที่วิ่งเขาได้ปลูกออกมาก็ได้ประมาณคือรอบหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณก็ผมเดินในหมู่บ้านนะเดินในหมู่บ้านก็ตั้งแต่ซอยหนึ่งถึงซอยยี่สิบสี่นะ ไปกลับมันก็จะ หนึ่งจุดเจ็ด โลราคาเขาเรียกค่า energy เนี่ยมีสิบเก้าเนี่ย มันหมดพอดีปกติผมจะเดินประมาณ สามสี่ รอบคือคือมันหมดรอบพอดีนะ มันก็เลยขึ้นแค่นี้นะคือเดินต่อไปได้แต่ค่าพลังงานมันไม่ได้นะตอนนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมก็จะสะสมประมาณถึงหกเหรียญนะหกเหรียญแล้วก็สามารถอัปเกรดรองเท้าได้นะแต่มันก็จะมีการซ่อมแซมรองเท้าด้วยนะ อ่า เนี่ยมันก็จะบันทึกไว้นี่ปึ๊บปึ๊บนี่ เนี่ยได้เท่านี้ ได้ Robux อ่ามันก็จะมีกิจกรรม มากมายเนี่ยอันนี้ก็เป็น อ่า เป็นกล่องที่ได้มานะก็คือวิ่งเสร็จแล้วมันจะได้กล่องกล่องนี้น่าจะเป็นกล่องรองเท้านะเปิดมาไม่มั่นใจได้รองเท้าอีกหรือเปล่าหรือเป็นอัปเกรดรองเท้าไม่มั่นใจนะ อ่าถ้าเปิดเลยก็จะใช้สาม สามสิบ สามจุดห้า อ่า เอฟ ไอ ที ก็จะเป็นเหรียญของ Step App นะอ่า หรือจะรอให้มันเปิดก็ได้หนึ่งวันนะอ่าแต่ผมก็รอให้มันเปิดนะ อ่า อันนี้ก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คืออ่าอีกอีกหกวันนะ อีกหกวันเนี่ยผมก็จะได้ ได้รองเท้าผ้าใบแล้วมันก็จะให้ burn ผม burn เผารองเท้าได้เสร็จผมจะให้เผาแล้วก็ เราก็จะได้โบนัสอ่าผมจะเป็นกิจกรรมเนี่ยอ่าอันนี้ก็เป็น LOOTaDOG ก็คล้ายๆกันก็กดเข้าไปในหน้าหมามันจะมีให้วิ่งเนี่ยวิ่ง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 ปุ๊บ อ่าเนี่ยมันเป็นเส้นชัยเป็นรูปหมานะแต่ผมก็ยังงงงอยู่คือ คือวิ่งเท่า energy หมดก็ถือโอเคแหละ อ่ะนี่คือกล่องกล่องที่เนี่ยอีก อีกหนึ่งวันสี่ชั่วโมงนะอันนี้เป็นแรงนะเมื่อวานวิ่งได้สิบเก้าก็เดินแหละเดินเดินได้สิบเก้าถ้าเต็มมันจะอัพเป็นแรงสองนะอ่า แล้วก็ energy คือเนี่ยตอนนี้ใกล้เต็มแล้วเมื่อวานเริ่มวิ่งประมาณแถวแถวเริ่มเดินแถวแถวสองทุ่มนะเออมันจะเต็มก็ตอนประมาณสองทุ่มค่อยไปเดินใหม่นะอ่าวันนี้เดี๋ยวจะอัปเกรดรองเท้าวันนี้นะ นะอันนี้ก็จะเป็นอ่ะที่บอก กิจกรรมห้าวันนะอ่า อันเนี้ยมันจะได้ห้าวัน หกชั่วโมงอ่าได้โบนัสสิบ Energy อ๋อตัวนี้เขาจะให้เราสิบ Energy แล้วมั้ง ก็จะประมาณนี้นะเออก็จะอาจจะงงๆหน่อยเดี๋ยวก็จะทำแยกออกมาเป็น เป็นทีละอย่างนะ <laughs> แต่ว่าเราจะยุ่งหรือเปล่านะช่วงนี้ก็ ยุ่งๆนะเพราะวันๆก็ทำหลายอย่างวันๆก็ทำ YouTube เสร็จก็เดี๋ยวค่อยคุยวันหลังนะวันๆทำอะไรบ้างทำ YouTube เสร็จก็ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้เสร็จก็ไปวิ่งไปวิ่งเสร็จก็ดูเทรดบ้างแต่ช่วงนี้พอร์ตจะแตกเยอะนะไม่ได้ทำคลิปพอร์ตแตกโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่แล้วกันนะ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโตสองพันยี่สิบสามช่องงานออนไลน์ร้อยมีหนึ่งเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย